สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ Morning นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่ไปห้องสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสัก ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะเพื่อนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ผมตอนนี้ ข้อเท้าผมดีขึ้นมากๆแล้วนะครับ อาจจะเดินยังไม่สะดวกแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน อัปเดตให้ฟังนะอ่ะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันมาให้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาติวหุ้นเช่นเคยนะครับ ส่วนคำถามผมจะยังไม่ได้ตอบให้นะฮะ เพราะว่าที่ถามมาในคลิปนั้นก็จะมีแต่คำขอบคุณคำอวยพรอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้จะสงสัยอะไรก็เริ่มถามจากในคลิปนี้แล้วกันเนาะ หุ้นตัวแรกของเรานะครับคืออามานะ อามานะเนี่ยยังกึ่งๆว่าเป็นต้นเทรนได้อยู่นะ เราพูดมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณเนี่ย สี่จุดสาม นะฮะ ตอนนี้ สี่จุดหก แล้วนะ อ่า โอเคนะ ต้านใกล้สุดคือ สี่จุดเก้าสี่ นะครับ อะมาตะยังไม่เป็นต้นเทรนครับ อันนี้บอกได้เลยฮะ ยังไม่เป็นต้นเทรนแล้วก็จุด stop อยู่ที่ สิบห้าจุดหก แนวรับก็ประมาณนี้ฮะ สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาท แต่ก็ยังไม่ได้สวยมากครับ เอางี้ดีกว่า เอเชียนครับ ไปไกลมากๆแล้วครับนะก็แนวต้านมันใกล้ที่จะถึงแล้วอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ตอนนี้ สิบสามจุดแปด น่าถึงแล้ว เมื่อวานก็เข้าไปที่ สิบสี่จุดหนึ่ง แล้ว ใครที่จะเข้าไปเล่นในช่วงนี้ ผมมองว่ารอให้เขาย่อน่าจะดีกว่านะ ซึ่งโซนแนวรับก็ยังไม่มีครับ เดี๋ยวเราไปรอดูจังหวะในการย่อตอนนั้นนะค่อยว่ากันนะฮะ เอ เอส พี จุดนี้ยังไม่น่าสนใจผมขอผ่านเลยแล้วกันนะครับ บี เอ อันเนี้ยสวยครับในคลื่นย่อยเป็นต้นเทรนได้เลยนะครับ โดยที่แนวต้านก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหก แนวรับอยู่ประมาณนี้แหละครับ เจ็ด บาท จุด stop loss ของเรานะครับ หกจุดสี่ ครับ บี อี ซี ชุดนี้ต้องระวังแล้วนะฮะนะสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ hammer อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้นะครับมีมีแท่งแดงมีอะไรอย่างงี้ก็ต้อง take profit แล้วเนาะอ่ะตรงนี้ก็เอาอัปเดตเท่านี้แล้วกันนะครับ บี พี พี บี พี ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ไปแล้วก็เบรกกรอบใหญ่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะเบรกกรอบใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ run profit ไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีจุดเข้าแล้วนะครับเซนเทลก็ไปเช่นกันนะฮะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ Dark Cloud Cover นะครับ เป็นตัวบอกว่ามีโอกาสที่จะพักในระยะที่สั้นๆ หรืออาจจะไม่พักก็ได้ เพราะว่าสัญญาณ bearish ประเภทนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็รอดูนะครับ ยังไม่มีจุดขายนะ ยังไม่มีสัญญาณในการขายก็สามารถ run profit ได้ ยังไม่มีจุดเข้าเช่นกันนะครับ ซี พี เอ็น เปิด gap ตรงนี้สวยมากครับ เพราะฉะนั้นจุด stop loss กับแนวรับเอาไว้ที่เดียวกันนะครับ ห้าสิบสอง บาทครับ แนวต้านก็ตัวนี้ฮะใกล้สุด ห้าสิบแปดจุดสองห้า ซี อาร์ ซี มีการเปิด gap เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจุด stop loss กับแนวรับเราเอาไว้ที่เดียวกันครับ ก็คือ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า แนวต้านเราเอาไว้ข้างบนนี้ฮะ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ใกล้มากครับ นะ คิดว่าคงทะลุนะฮะ East Water ชุดนี้สวยครับนะฮะ ชุดนี้สวยแต่ลักษณะแท่งเทียนมันไม่ค่อยสวยครับ นะ โดยภาพรวมแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคนะฮะ เป็นหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายต่ำ เอสโซ นะครับ จังหวะนี้ยังอยู่ในโซนของการพักอยู่นะ ยังอยู่ในโซนของการพัก ซึ่งชุดล่าสุดก็มุมมองผมยังไม่ได้เป็นการกลับตัวนะครับ ถ้าจะมองขึ้นย่อจริงๆอาจจะเจอ เช่น หกสิบ นาที หกสิบ นาทีอาจจะเป็นไปได้นะฮะ แต่อย่าไปเล่นมันแคบขนาดนั้นเลย ถ้าเราดูที่ day ก็ คงต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะทะลุตัว เก้าจุดสอง ได้นะครับ ไอ แอล เอ็ม ชุดนี้สวยครับ แนวรับกับจุด stop loss อยู่ที่ สามสิบ อ่ะ สิบสาม โทษทีฮะ สิบสาม บาทนะครับ เค เค พี ไปแล้วครับนะครับ ชุดนี้ไปแล้วก็ไม่ตามแล้วเนาะ ยกเว้นเขาจะลงมาพักนะครับ เค เอส แอล ชุดนี้เป็นต้นเทรนได้ครับนะ เป็นต้นเทรนได้ เป็นต้นเทรนรอบที่สามแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ แนวรับประมาณ สาม บาทนี่แหละครับ จุด stop loss จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ครับ เค ที บี ชุดนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะฮะ มันไม่ใช่ทรงกลับตัวครับ K เค ที ซี นะครับ จังหวะตรงนี้เป็นการกลับตัวได้นะฮะ นะ ชุดนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ขึ้นมา หกสิบแปดจุดสองห้า ก็แนวต้านก็ที่เดิมฮะ นะฮะ เอา เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ แปดสิบ บาท นะครับ โดยที่แนวรับของเราจะอยู่ที่ตรงนี้ หกสิบสอง บาทครับ Loxley Loxley ตรงนี้ไปไกลแล้วก็จะไม่ตามนะครับ ใครมีของก็ run profit ไป เอ็ม บี เค นะครับ โอ้ชุดนี้กลับตัวสวยกลับตัวแล้วครับนะครับเป็นชุดกลับตัวชัดเจนนะฮะขึ้นพักทะลุเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเอาแนวต้านไปนะครับ ที่แก็บก็อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ครับแนวรับประมาณนี้ฮะสิบสามบาท สิบสามบาทห้าสิบโดยที่จุด stop loss อยู่ที่ สิบสอง บาท อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะนะเกมนี้ดูไม่ค่อยคุ้มนะฮะ พี เอส แอล เจ็ดจุดเก้า บาทนะครับจุด stop loss ก็เอาไว้ที่ low อันนี้ดูง่ายมากนะฮะ โดยที่แนวรับก็ประมาณนี้แหละฮะ เจ็ดจุดห้า ไปจนถึง แปด บาทแนวต้านใกล้ที่สุดคือ เก้าจุดสามห้า นะครับ พี ที จี ซี อันนี้ไปแล้วนะ นะอันนี้ไปไปเรียบร้อยแล้วนะฮะน่าจะทะลุกรอบนี้แล้วมั้งทะลุยัง จอนะฮะนะจอทะลุ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับแต่ก็เป็นหุ้นที่ตัวใหญ่พอสมควรนะ ลาดนะครับลาดจะไม่กลับมาเพราะฉะนั้นขอผ่านนะครับ อาร์ ซี แอล ก็ดูยังไม่กลับตัวนะครับ ใช่ไหม ใช่จริงๆครับยังไม่กลับตัวนะครับ อาร์ เอส ตรงนี้ไม่ยอมพักเลยครับนะฮะ แท่งแดงตรงนี้ที่ผมเคยพูดว่ามันพักใช่ไหม แต่วันกลับมาก็เขียววันนี้ก็ทะลุไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นการพักนะครับการพักต้องเห็นชัดเจนครับว่ามันมีการทิ้งตัวลงมาอย่างชัดเจน แต่ก็ระวังแล้วนะ หุ้น S นะครับชุดนี้ ยังไม่ถือว่าเป็นการกลับตัวนะ นะ ก็ถ้ารับ หนึ่งจุดหกแปด ซึ่งไม่ไม่มีจุดรับนะฮะ <laughs> นะจุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด ครับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ครับ Z ครับอ่านี่กลับตัวเรียบร้อยฮะสัญญาณชัดเจน ชึบ เราไปหาแนวต้านกัน ตรงนี้ผ่านแล้ว ประมาณ ยี่สิบ บาท นะครับประมาณ ยี่สิบ บาท จุด stop loss อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด ครับผม เอส ซี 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 นี้กลับตัวเรียบร้อยนะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นี่แนวรับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เลย stop loss อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท โดยที่แนวต้านคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เอส ซี จี พี อ่าอย่างนี้เหมือนจะไปต่อนะฮะ ยกมาครับ ยกเบลเราขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แล้วกัน นะฮะ สี่สิบแปด บาท อ่า มันน่าจะเป็น all time high แล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็น all time high ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาเลขกลมๆครับ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ โดยประมาณนะฮะ แนวต้านก็เอาไว้ ตามแนวพวกนี้นะ สุภาลัยนะครับ ไปยัง ไปแบบ sideway up ในกรอบแคบมาก ตรงนี้ถ้าเข้า ยี่สิบเอ็ด สมมุตินะฮะ stop loss จะกลายเป็น สิบเก้าจุดสองเก้า ซึ่ง ไม่คุ้ม <laughs> นะ ยังไงก็ไม่คุ้ม อันนี้ผ่านแล้วกันนะฮะ ที แคป เหมือนจะกลับตัวนะกลับตัวนะฮะ แต่ว่าไปได้ไม่แรงเท่าไหร่ แนวรับประมาณ สามสิบสาม น่าจะได้นะฮะ แล้วก็จุด stop loss อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ธานี ชึบ ตรงนี้กลับตัวเรียบร้อยนะครับนะฮะในขึ้นย่อยชุดนี้กลับตัวเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดรับ สี่จุดสองหก นี้ stop loss ลึกอยู่นะฮะ สามจุดเก้า เลยนะ แนวต้านอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ ครับ ไทยคมอันนี้เรียบร้อยนะฮะนะเรียบร้อยกับตัวเรียบร้อยแล้ว ก็แนวต้านถัดไปนะครับ ชึบ อันนี้ผ่านแน่ๆ ตรงนี้ สิบสอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สิบสี่จุดสี่ นะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะฮะ ทิสโก้ มายัง ถ้าเป็นชุดย่อยนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าตำแหน่งนี้ไม่คุ้มที่จะเข้า เพราะฉะนั้นขอผ่านเนาะ ที ที เอ อันนี้น่าสนใจครับ นะฮะ น่าสนใจเป็นชุดจังหวะในการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดมากๆ แนวรับจะอยู่โซนประมาณนี้ฮะ หกบาท หกบาทยี่สิบ จุด stop loss ของเราอยู่ที่ ห้าจุดสามแปด แนวต้านด้านบนอยู่ที่ หกจุดแปด ต่อมานะครับ ยู วี ชุดนี้ยังวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะผ่านไปเลยนะ วานะครับ วาขึ้นมากับตัวค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ก็รอเบรกกรอบนี้กรอบระยะสัปดาห์ที่ สามจุดสี่ นะครับ แล้วก็กรอบเดือนนะครับที่ สามจุดเจ็ด นะ ก็ลุ้นต่อนะครับ ใครมีก็ run profit ไปไม่มีจุดขายนะครับ จุด stop loss อยู่ที่ สองจุดแปดแปด วาอัพ มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ อ่า แต่วาอัพนี้จะไม่สวยเท่าวานะฮะ วาจะดูสวยกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรยังไงก็ฝากทิ้งไว้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดช้าไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ ก็ไปเร่งความเร็วเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่สมบูรณ์ <laughs> นะ ร่างกายมันยังต้องพักฟื้นอยู่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับ จะมีตัว โปรเจกต์มาราธอนนะฮะ เทรดมาราธอน จะเริ่มทำการเรียนการสอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ อันนี้จะเรียนทั้งวันวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้จะเรียนเต็มเดือนนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ นะครับ ทุกสัปดาห์นะ เรียนแบบเต็มเดือนเลยนะ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียนในช่วงตลาดเปิด ประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ จะได้ดูว่าหน้าเทรดจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร ใครที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สเทรดมาราธอน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ